สวัสดีค่ะ นางสาวรุ่งรัตน์ช่วยเนื่องพัฒนาการอำเภอทุ่งสงนะคะพร้อมด้วยนางสาวพิมพ์ลภัส จริตงามนะคะ พัฒนากรผู้ประสานงานตำบลนาไม้ไผ่อำเภอทุ่งสงค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่มาทำสัญญากองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ กับกลุ่มสมาชิกซึ่งได้ยื่นเสนอโครงการขอกู้ไปนะคะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะได้อนุมัติโครงการที่สมาชิกเสนอขอกู้ไปนะคะสำหรับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มต่อยอดเลี้ยงโคขุนลูกผสมหมู่ที่ 7 ตำบลนาไม้ไผ่นะคะ ซึ่งได้รับอนุมัติมา 90,000 บาท วันนี้ก็ได้ลงมาทำสัญญาเงินกู้นะคะ ก็ได้ดูข้อตกลงตามสัญญานะคะ ตามรายละเอียด ซึ่งเชื่อว่ากลุ่มนี้จะได้ปฏิบัติตามสัญญา แล้วก็จะได้ลงนามในสัญญาร่วมกันค่ะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะทางกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจะได้โอนเงินเข้าบัญชีของสมาชิกกลุ่มนะคะ หลังจากที่ได้รับเงินแล้วทางกลุ่มก็จะต้องนำเงินไปใช้จ่ายตามรายละเอียดที่ได้เสนอโครงการมาภายในระยะเวลา 7 วันนะคะ ซึ่งก็เชื่อมั่นว่าทางกลุ่มนี้นะคะ สามารถที่จะนำเงินไปใช้ประโยชน์ได้ตามวัตถุประสงค์นะคะ และก็สามารถชำระเงินคืนได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดตามสัญญานะคะขอคำมั่นสัญญาค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะนะคะได้
คิดว่า ค่ะ
ค่ะ
ทำได้
ขอบคุณนะคะ